ความเคลื่อนไหววันนี้กันหน่อยนะครับเวลา สิบนาฬิกาที่มีการประชุมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชนะครับมีการประชุมเพื่อดำเนินการถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับในข้อหา ไม่ระงับยับยั้งนโยบายจำนำข้าวเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายครับและเปิดช่องทางการทุจริตตามมาตรา หก วรรคสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งคุณวิชามหาคุณครับกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีแถลงปิดสำนวนนะครับยืนยันว่ากระบวนการของปปชมีความเป็นธรรมรวมถึงสนชมีอำนาจที่จะถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่งตำแหน่งนะครับตามรัฐธรรมนูญและชี้เห็นถึงหลักฐานความเสียหายของโครงการรับจำนำข้าวเพราะการกล่าวหาต้องมีหลักฐานหรือใบเสร็จ ซึ่งอนุกรรมการปิดบัญชีจำนำข้าวนะครับระบุความเสียหายไว้ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐเกิดการทุจริตจึงกล่าวหาว่านางสาวยิ่งลักษณ์มีความผิดฐานละเว้นและเพิกเฉยจนเกิดความเสียหายจากจำนำข้าวครับและย้ำว่าผู้นำต้องมีคุณธรรมมีจริยธรรมนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณยิ่งลักษณ์ก็แถลงปิดสำนวนคดีของผู้ถูกกล่าวหาใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีในการแถลงนะครับโดยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่ปปชแถลงมารวมทั้งขอความเป็นธรรมจากสมาชิกสนช เพราะเป็นการถอดถอนทั้งที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว และการดำเนินการโครงการจำนำข้าวที่ผ่านมาก็เพื่อชาวนามีชีวิตที่ดีขึ้นจะให้ชาวนาหลังหักจากทำนาไม่ได้นะครับจึงขอคัดค้านความเห็นของปปชครับ ซึ่งหลังจากแถลงปิดสำนวนคดีนะครับคุณยิ่งลักษณ์เองให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่ขอพูดอะไรในตอนนี้เกี่ยวกับผลการลงมติและยังตอบไม่ได้ขึ้นกับสมาชิกสนชที่จะตัดสินใจนะครับโดยขอความเป็นธรรมนะครับเพราะได้ชี้แจงไปหมดแล้วทำให้วันนี้รู้สึกสบายใจ ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการฟังผลการลงมติที่สภาหรือไม่นั้นคุณยิ่งลักษณ์บอกนะครับว่าตามระเบียบข้อบังคับแล้วคงไม่ต้องมาทั้งนี้มีรายงานนะครับว่าคุณยิ่งลักษณ์จะรอฟังผลการลงมติที่โรงแรม เอส ซี Park นะครับ
จากการไต่สวนของเรา ในทุกระดับจะมีผู้จัดการชักใยอยู่เบื้องหลังเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากโครงการให้กับตนเองและพวกพ้อง เล่นแร่แปรธาตุหาประโยชน์จากโครงการนี้อย่างมากมายโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง มีการทำกันเป็นกระบวนการที่ยากที่จะตรวจสอบผมขอกราบเรียนว่าในเบื้องต้นเนี่ย เราตรวจสอบได้ยากที่สุดจริงๆ
และดิฉันก็ได้รับโอกาสจากพี่น้องประชาชนเลือกให้ดิฉันเข้ามาทำงาน ดิฉันตั้งใจจะทำงานให้กับบ้านเมืองอย่างสุดความสามารถ และด้วยความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ ที่สำคัญดิฉัน ไม่ต้องการเห็นประเทศชาติมีความขัดแย้งทางการเมือง จนต้องใช้วิธีการทำลายล้างที่ไร้หลักการและขาดความเป็นธรรม อย่างที่ดิฉันประสบอยู่ค่ะ ดิฉันพร้อมเสมอที่จะพิสูจน์ตนเองในการทำงานแต่ดิฉันก็ต้องขอความเป็นธรรม เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นว่าบ้านเมืองมีกฎหมายการบังคับใช้ที่เป็นธรรม อันเป็นพื้นฐานสำคัญของความเป็นนิติธรรม และเพื่อให้การปฏิรูปและการปรองดองที่แท้จริงเกิดขึ้น อันจะนำมาซึ่งความสุขสันติ สู่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ